มื้อนี้ต้มจืดเด้อทุกคนพุ่นน่ะ พุ่น แซ่บเด้อนี่ทุกคนมื้อนี้ กินกับข้าวเจ้านี่โอ้แซ่บ เครื่องหม้อนี่พอดีเลย หมูตัวใดซื้อมาโลนึงบ่ พุ่น มีฮอดแกงปลาทุกคน หม้อนี้ก็แกงปลา แกงปลาใส่บักบวบเนาะ ใส่เบิดเลยบ่นก
เบิดเลย ต้องว่าสิยังเป็น
ใส่เบิดเลย สิแซ่บอยู่พุ่นน่ะ นี่ ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนใส่พุ่น